ด้านกุฏินะกุฏิหลังใหม่ ไม่ต้องไม่ต้องเบียดกัน เนี่ยวันนี้ต้อง ขอถือโอกาสสวมแว่นตาดำ คุยเนื่องจากว่าปิด หน้ายังไม่พอนะปิดตาด้วย เพราะว่า ตา ไม่ใช่ผัวของยาย นะต้องรักษาไว้ เท่าชีวิต <laughs> หลังจากใส่เลนส์ใหม่ ใครที่จะไปทำก็ไปนะโดยเฉพาะพวกที่ ตาเป็นต้อกระจก ถ้ามีสิทธิ์เบิกได้ก็ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว นะก็ขอประชาสัมพันธ์ ที่มีลูกมีหลานหรือเป็นข้าราชการข้าราชการบำนาญข้าราชการประจำ ถ้าตาไม่ดีก็รีบไปตรวจไปคัดกรอง ถ้าเสียเงิน โดยเบิกไม่ได้ก็ ตาละสองหมื่นบาทนะสองตาก็สี่หมื่น นะเตรียมเงินไปด้วย ถ้าเบิกได้ไม่ต้องเสียสักบาทนะอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์เพราะว่าเจอเข้ากับตัวเองแล้วจึงรู้ว่า ตาไม่ใช่ผัวของยาย ต้องรักษา ให้สัญญาณระฆัง พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะออกรับบิณฑบาตได้เริ่มขึ้นแล้วณเวลานี้ โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพยานสิทธาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร เจ้าวาดวัดกุดเรือคำพร้อมด้วย พระเถรานุเถระ จะออกรับบิณฑบาตจากคณะศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนได้ เตรียมตัวเข้าแถว ที่จะตักบาตรเช้าวันนี้ สำหรับวันนี้เป็นวัน ในช่วงของปีใหม่ ก็ถือว่าเรามาร่วมกันทำบุญปีใหม่ ร่วมกันหน้าที่วัดป่าคำเจริญแห่งนี้ ซึ่ง ในโอกาสนี้เป็นวันครบรอบอายุวัฒนมงคล หกสิบเจ็ด ปี เข้า หกสิบแปด ปีของหลวงปู่แอมหรือพระครูสิริปุญโญภาส ประธานสงฆ์วัดป่าคำเจริญ วัดป่าคำเจริญแห่งนี้เป็นที่ ศูนย์กลางของ คณะธรรมยุตอำเภอเจริญศิลป์โดยมีท่านพระครู waradham สุนทร เป็น เจ้าคณะอำเภอเจริญศิลป์ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราทุกท่านทุกคน ได้มาร่วมกันทำบุญ ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่อยู่เนื่องจาก เดือนมกราคมยังไม่ หมดสิ้นไป ทุกท่านทุกคนได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันสำคัญ และวันนี้มีนอกจากที่จะ มาร่วมทำบุญปีใหม่แล้วยังร่วมกัน ถวาย ภัตตาหารถวายกุฏิหลังใหม่ที่ได้คณะศรัทธาญาติโยมได้ร่วมกันสร้างถวาย วัดป่าคำเจริญแห่งนี้ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็ ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนได้มีส่วนร่วมอยากจะบริจาคจตุปัจจัยคนละเล็กคนละน้อยก็ติดต่อที่กองอำนวยการ ที่รับบริจาคทั่วไป หลังจากที่ ครูบาอาจารย์ ออกรับบิณฑบาตแล้วก็ขอเจริญพรเชิญทุกท่านทุกคนขึ้นมา บนศาลา ซึ่งอาจจะนั่งได้ไม่ มากนักเนื่องจากว่าเฉพาะพระสงฆ์ก็หมดพื้นที่ไป ครึ่งหนึ่งในส่วนรอบนอกเพราะฉะนั้น รอบนอกจริงๆหาเสื่อหาสาดมาปูนั่งกันได้ก็ เตรียมหามา สำหรับพี่น้องที่จะเข้ามาด้านใน หลายที่หลายแห่งนะได้ได้งดกิจกรรมทาง ศาสนาไปไม่ว่าจะเป็นการ ฉลองเจดีย์พิพิธภัณฑ์ที่วัดป่าศรีวัดศรีชมพูบ้านบึงโน ตามกำหนดแล้วจะมีขึ้นในต้นเดือนกุมภาพันธ์ ก็คือ ประมาณวันที่สอง สาม สี่ช่วงนี้ ตามกำหนดการ แต่เนื่องจากว่า สถานการณ์โควิด ได้เกิดขึ้นอีกระลอกที่สอง จึงทำให้กิจกรรมต่างๆต้องงดลง เพราะฉะนั้น พี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมกุศลทุกท่านทุกคนก็ ช่วยกันรักษาสุขภาพของแต่ละท่านแต่ละคน ก็เชื่อว่า เราจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในขณะที่ เราไม่ได้มีวัคซีนอะไรที่จะต้องมาฉีดในช่วงเวลานี้ที่รออยู่ ก็ ดูแลตัวเองก็คือการป้องกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับการป้องกันโรคไวรัสที่จะเกิดขึ้นกับพวกเรา
ห่วยโอ้คือได้นั่งมองนั่นได้ปะ หึอ่าอ่าอ่า หึ
สำหรับวันนี
คือได้นั่งม้องดีแท้วะ
การป้องกันโรคนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะมันสามารถป้องกันได้ถ้าเราไม่ประมาท ก็คือการสวมหน้ากาก อนามัย สำหรับอาหารที่จะ ถวายพระคุณเจ้าขอให้จัดเป็นสองสำรับ นะสองชุดก็คือถวายด้านในหนึ่งชุดด้านนอกอีกหนึ่งชุด เรียกว่าส่งไปสองสายสายสายในกับสายนอกก็คือในศาลา กับนอกศาลา ก็คือระเบียงรอบๆนี้ เพราะฉะนั้นการจัดอาหารถ้าเป็นชนิดเดียวกัน ถ้าเป็นชนิดเดียวกันให้แยกเป็นสอง สองสำรับ ส่วนที่ เวลานำขึ้นมาถ้ามันชนิดเดียวกันมันมากก็อยู่ที่มัคคนายกที่จะดูแล ในการจัดสองสายถ้ามันมีหลายถาด มีสี่ก็แยกเป็นสองนะ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไปยังผู้ที่ เกี่ยวข้องโดยเฉพาะโรงครัวให้แยกอาหารเป็นสองสำรับสองหม้อ คือสายในศาลากับสายนอกศาลา แต่พี่น้องจะนำขึ้นมาก็ให้นำขึ้นมาเป็น แยกเป็นสองนะเพื่อจะได้ถวายทั้ง ภายในศาลาและก็ด้านนอกศาลาด้วย สำหรับท่านที่ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ขึ้นมาข้างในนะในศาลาก็ยังมีที่ สำหรับพี่น้องที่ใส่บาตรเสร็จแล้วก็เข้ามาข้างในนะข้างในศาลาก็ ยังมีที่นั่งพอร่วมกัน ไหว้พระอาราธนาศีลสมาทานศีล แล้วก็ถวาย จังหันถวายศาลาตามลำดับถวายถวายกุฏินะกุฏิหลังใหม่ ซึ่งกุฏินี้คณะศรัทธาญาติโยมได้ร่วมกันสร้าง ถวายวัด ป่าคำเจริญ แล้วก็ถวายหลวงปู่แอมด้วยในโอกาสนี้พี่น้องที่ ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลอยากจะมีส่วนร่วม ถวายจตุปัจจัยก็ร่วมได้ที่ ฝ่ายกองอำนวยการที่รับบริจาคทั่วไป สำหรับพี่น้องที่มาร่วมบุญในวันนี้ ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ก็ยังไม่ได้สิ้นเดือนมกราคมยังถือว่าอยู่ในห้วงของปีใหม่ เพราะฉะนั้นที่เรามารวมกันวันนี้ ก็ถือว่ามารับพรปีใหม่ โดยวันนี้ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระยานสิทธาจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุทธเจ้าวาดวัดกุดเรือคำ ตอนนี้อายุของหลวงพ่อก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดปีแล้วนะเจ็ดสิบแปดปี อย่าเอาไปตีเป็นเลขด้วยล่ะ นะปู่แอมนั้นหกสิบเจ็ด หกสิบแปด หลวงพ่อหกสิบ เอ่อ เจ็ดสิบแปดแล้วหลวงพ่อเจ้าคุณ นะใครจะไปตีเป็นเลขก็ อย่าไปคิดมากนะมันจะเสียเงิน ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรวันปีใหม่ นะร่วมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ที่มาจากวัดต่างๆได้ ออกรับบิณฑบาตจากพี่น้องที่เดินทางมาจากไม่ว่าทางใกล้ทางไกล สำหรับ หลวงพ่อเจ้าคุณพระญาณสิทธาจารย์ ก็จะมีการทำบุญครบรอบอายุวัฒนมงคล ซึ่งเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ได้ทำเป็นการภายใน ที่บ้านเกิดของท่านที่บ้านป่าแฝกอำเภอวานรนิวาส สำหรับการ ทำเป็นทางการที่คณะญาติโยมจะจัดถวายนั้น ตอนนี้ก็ยังไม่ยังไม่ได้กำหนดวัน ถ้าทราบ วัน ใดนั้นจะแจ้งให้พี่น้องได้ทราบอีกทีหนึ่ง เนื่องจากว่า วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนผ่านมาแล้ว หลวงพ่อได้ทำทักษิณานุปทาน ผ่านไปอย่างเป็นไม่เป็นทางการทำเป็นการภายในเพราะฉะนั้นก็ สำหรับทุกปีก็มาจัดเอาเดือนมกราคม สำหรับปีนี้ยังไม่ได้กำหนดว่าจะมีหรือไม่นะถ้ามีพวกเราก็ไปร่วมกันที่วัดกุดเรือคำ คอยรับฟังข่าว อีกต่อไป ทางสถานีวิทยุกุดเรือคำสัมพันธ์ หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เอฟ เอ็ม ก็จะประกาศให้พี่น้องได้ทราบทางสถานีวิทยุถ้ามีการจัดงาน เพราะฉะนั้นพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงของคลื่น หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์กุดเรือคำสัมพันธ์ก็จะประกาศให้พี่น้องได้รับทราบ ว่าจะมีขึ้นวันไหนหรือไม่มี เพราะว่าสถานการณ์โควิดอย่างนี้ ทำอะไรมันก็ลำบาก นะทั้งทั้งที่ บ้านเรามันก็ยังไม่มีแต่ว่าเราไม่ประมาทในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ถ้ามันเกิดขึ้นกับใครก็เป็นสิ่งที่ ไม่พึงปรารถนาอโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เพราะฉะนั้น ถ้ามีก็ไม่ประเสริฐถ้ามีถ้ามันมีขึ้นมามันก็ไม่ประเสริฐ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังรักษาไว้เท่าที่เราจะป้องกันได้ตาม กำลังความสามารถของเรา ก็คือการสวมหน้ากากเข้าหากันเหมือนกับ ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ มันก็ดีหลายอย่าง นะแต่ถ้าอยู่คนเดียวอย่าไปสวมนะ เพราะมันขาดออกซิเจน <laughs> บางคนนี่อยู่คนเดียวขี่รถกลางถนนคนเดียว ก็สวมหน้ากาก สำหรับวัดสีชมพูกำหนดการวัน ที่สอง สาม สี่กุมภาพันธ์นั้นก็เลื่อนไป ห้า หก เจ็ดกุมภาพันธ์ตามที่ได้กำหนดไว้นั้นเลื่อนไปไม่มีกำหนดนะท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ อาจารย์มหาสมศักดิ์ท่านบอกว่า เลื่อนไปไม่มีกำหนดเนื่องจากว่าโควิด กำหนดไว้ห้า หก เจ็ดกุมภาพันธ์ นะตอนนี้ได้เลื่อนแล้วพี่น้องไม่ต้องไปนะ
ภาคหนึ่งจบกัน
ที่